ฆ่าเมียผม เราต่างก็รู้ว่าใครให้มันลอยนวล
รีวิวนะครับเอ่อ Honda เอ ดี วี นะฮะหนึ่งห้าศูนย์นะครับ
อย่างหมอนั่นจะลอยนวลต่อไป
อ่าไฟหลีนะครับ ประหลอดลุงนะครับผม
ที่เราจับพวกมันได้
นะครับ
นี่คุณกลัวเขากลัวใช่ไหม
สีลุงนะครับ ซ้ายขวานะครับผม นี่นะครับลองนั่งเครื่องนะครับ
นายรู้ใช่ไหม รู้ตั้งแต่วันแรก
อ่าไฟเลี้ยวนะฮะสโมกนะครับผม ซ้ายขวานะครับ
เพราะ เพราะเด็กต้องการสารอาหารที่หลากหลาย
นี่นะครับ ไม้นะฮะ สีใสนะครับผม
ต้องเต็มที่
ลองนะเครื่องนะครับ
เสริมด้วยเนสเล่ซิลิโกรคุณประโยชน์หลากหลายในกล่องธาตุเหล็กสูง
นี่ครับ สองชิ้นนะฮะ
ดี เอช เอ
อ่าจุดด่างๆนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะหายไปเองนะครับ
ระบบประสาทและสมอง
โดนแดดสักพักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็จะเริ่มจางไปเรื่อย
เนสเล่ซิลิโกรประโยชน์ทุกคำ
ๆเบ้ากุญแจนะฮะ
มัมเลย from Nestle
เคปล่านะดำแดงนะครับผม
มีนี่ ลูกอมฟุตฟิต
ไฟเลี้ยวท้าย
ฟิตลิ้นจี่ฟุตฟิตสตรอเบอรี่
นี่นะครับสโมกเหมือนกันนะครับผม ซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ โอเค
กลิ่นไม่ฉุน
เรียบร้อย
สนิทจนเป็น